โชคลาภเมตตามหาเสน่ห์รุนแรงอัศจรรย์ในพิธีเททองนิมิตหมายเทวดาบอก สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆพ่อแม่ FC ชาว100เรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมอยากจะแนะนำหนึ่งวัตถุมงคลที่ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามรุ่นนี้มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายมีการกล่าวขานถึงความอัศจรรย์ในพิธีที่ทำพิธีพุทธาภิเษกและมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นนำมากมายในรุ่นนี้และยังมีพิธีพุทธาภิเษกรูปแบบใหม่ที่วัดไม่ค่อยได้ทำรูปแบบนี้อาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับการสร้างวัตถุมงคลแต่ถ้าพูดถึงวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่มีการจัดสร้างย้อนยุคนะไม่ค่อยมีพิธีพุทธาภิเษกในลักษณะประมาณนี้นะรุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่สำคัญมากนะคนที่เก็บสะสมวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยมาเก่าๆยาวนานอาจจะพอรู้จักกันบ้างแต่คนที่นะเพิ่งมาเก็บสะสมอาจจะยังไม่รู้จักและหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ถึงเรื่องราวอัศจรรย์ในมนต์พิธีครั้งนี้ด้วย รุ่นนี้นะสร้างขึ้นนะเนื่องด้วยว่านะเอาไว้มอบเป็นของที่ระลึกนะสำหรับคนที่มาร่วมกันนะสร้างศาลพระภูมิประจำวัดโฆสิตารามเนื่องจากว่าตอนนั้นวัดโฆสิตารามยังไม่มีศาลพระภูมิประจำวัดนะทางวัดเนี่ยก็เลยดำริว่าอยากจะสร้างศาลพระภูมิคู่กับวัดโฆสิตารามนั้นเลยตกลงกันว่าจะสร้างเป็นศาลพระพรหมที่ณปัจจุบันนี้หลายๆคนอาจจะเคยไปกราบไหว้มาแล้วนั่นก็คือศาลพระพรหมชุตินทโลที่อยู่ใกล้ๆกับองค์พระแม่ธรณีและอยู่ใกล้ๆกับรูปเหมือนองค์จำลองหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับรุ่นนี้ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2555 ก็จริงนะแต่มีการดำเนินการจัดสร้างมาตั้งแต่ช่วงปีพ.ศ. 2554 เพราะในรุ่นนี้มีวัตถุมงคลเป็นของที่ระลึกด้วยนะนั่นก็คือเหรียญนะหลวงพ่อกวยหลังพระพรหมนะเหรียญนี้จัดสร้างเสร็จนะในปีพ.ศ. 2554 นะแล้วก็เข้าพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกับวัตถุมงคลปีพ.ศ. 2554 นั่นก็คือรุ่น ปี 54 มงคลชีวิตนะครับนะแล้วก็มาทำพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งก็คือปีพ.ศ. 2555 นะครับนะพระพรหมองค์นี้ทำไมถึงชื่อว่าพระพรหมชุตินทโลจากการที่ผมได้สอบถามพระครูโกวิชัยกิจนั้นหรือว่าหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเพราะในสมัยนั้นนะครับนะหลวงพ่อโกวิชัยกิจเนี่ยนะครับนะหรือว่าหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเนี่ยท่านได้รับตำแหน่งรองเจ้าวาดอยู่ที่วัดโฆสิตารามและได้เป็นผู้ดูแลการจัดสร้างนวัตถุมงคลรุ่นนี้และออกแบบพระพรหมนะครับนะองค์ที่เป็นองค์อยู่ศาลประจำวัดนะครับนะแล้วก็นะเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะครับนะท่านเป็นผู้ออกแบบเองนะเราก็เลยโชคดีนะครับนะได้มีโอกาสเดินทางก็ไปหาท่านแล้วก็ได้กราบพูดคุยนะท่านก็เมตตานะเล่าเรื่องราวนะที่เกิดขึ้นนะ ในรุ่นนี้แล้วก็ความหมายต่างๆนะให้เราได้ฟังนะและเราก็มาถ่ายทอดให้กับพี่ๆน้องๆเผื่อใครมีวัตถุมงคลรุ่นนี้อยู่จะได้รู้เอาไว้เป็นแนวทางนะวัตถุมงคลรุ่นนี้ เหรียญของเขาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะนั่งเต็มองค์นะนั่งอยู่บนบัวนะบัวตัวนี้เขาเรียกว่าบัวเล็บช้างนะครับนะพลิกมาด้านหลังนะก็จะมีพระพรหมนะครับนะแล้วก็มี รายละเอียดเขียนบอกเอาไว้นะครับนะอย่างชัดเจนนะและรวมไปถึงมีพาหะของพระพรหมด้วยนั่นก็คือหงส์นะอยู่ตรงผ้าทิพย์นะครับนะของพระพรหมนะครับนะหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นท่านก็ออกแบบอย่างเต็มที่สุดกำลังและความสามารถนะแล้วก็ดูแลในการจัดนะทำศาลพระพรหมขึ้นมานะผมก็เลยสอบถามไปว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าพระพรหมชุตินทโลนะเนื่องด้วยว่าท่านบอกว่าคำว่าชุตินทโลเนี่ยมีความหมายที่ดีนะคือหมายถึงว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความรุ่งเรืองนะก็เปรียบเสมือนพระพรหมเหมือนกันนะก็ใครที่ได้บูชาแล้วก็เปรียบเสมือนความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะหนุนนำเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินความเจริญรุ่งเรืองนะให้มีความก้าวหน้านะในชีวิตนะรวมไปถึงนะยังมีนะครับนะหลักธรรมคำสอนนะสอดแทรกไว้ในวัตถุมงคลรุ่นนี้ด้วยนะพระพรหมนะก็คือพรหมวิหาร4นั่นก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะให้เราได้นำไประลึกนึกถึงและนำไปใช้ได้จริงในชีวิตนะครับนะจะได้เกิดความราบรื่นในชีวิตด้วย นะครับแล้วเวลาใครไปกราบหลวงพ่อเนี่ยได้เห็นเนี่ยว่าพระพรหมชุตินทโลจะได้ระลึกนึกถึงนะครับนะคุณของหลวงพ่อกวยชุตินทโลด้วยได้นึกถึงนะหลวงพ่อกวยชุตินทโลผู้เคยเป็นอดีตเจ้าวาดวัดโฆสิตารามนะด้วยนะครับนะเขาเลยตั้งชื่อว่าพระพรหมชุตินทโลนะให้เป็นพระพรหมศาลคู่ประจำวัดนะครับนะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะของคำว่าพระพรหมชุตินทโลนะส่วนวัตถุมงคลนะก็ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกไปแล้ว1ครั้งนะในปีพ.ศ. 2554 แล้วมาทำพิธีสมโภชใหญ่หรือปลุกเสกใหญ่นะหรือทำพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ในปีพ.ศ. 2555 นะประเด็นเนี่ยมาเกิดตรงนี้ในปีพ.ศ. 2555 วัตถุมงคลรุ่นนี้นะจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด4เนื้อนะเนื้อที่1ก็คือเนื้อเงินนะสร้างจำนวน10เหรียญนะเนื้อที่2ก็คือเนื้อนวะโลหะเต็มสูบนะสร้างพิเศษนะจำนวน150เหรียญและก็เนื้อกระไหลทองกรรมการสร้างพิเศษ300เหรียญและก็เนื้อทองแดงนะครับนะแช่น้ำมนต์นะสร้าง 11,700 เหรียญนะครับนะนี่คือจำนวนเนื้อนะที่จัดสร้างขึ้นมาในปีพ.ศ. 2555 วัตถุมงคลรุ่นนี้ก็เชิญเกจิพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นสายของครูบาอาจารย์ณวัดโฆสิตารามโดยเฉพาะเกจิคณาจารย์คนสำคัญก็คือหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อกวยชุตินทโล ในการที่ผมได้พูดคุยกับหลวงพ่อวิชัยนะครับนะวัดหัวเด่นนะผมก็เลยสอบถามท่านตรงๆว่าหลวงพ่อครับหลายๆรุ่นเนี่ยผมเคยได้ยินว่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลเนี่ยท่านมาเองเลยในมนต์พิธีแล้วรุ่นเนี้ยนะมีเรื่องราวแบบนั้นเกิดขึ้นไหมนะท่านบอกเล่ากับผมมาว่าท่านได้พูดคุยกับหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้นะซึ่งตอนนั้นน่ะหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ก็เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ท่านด้วยเพราะว่าหลวงพ่อพระท่านเป็น พระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อวิชัยนะหลวงพ่อพระก็บอกว่ารุ่นเนี้ยหลวงพ่อกวยรับรู้แล้วหลวงพ่อกวยก็มาในมนต์พิธีด้วยนี่คือคำบอกเล่าของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นที่ได้รับข้อมูลจากหลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้แสดงว่ารุ่นนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโลมาเสกเองนะเหมือนหลายๆรุ่นนะที่เราเคยได้ยินถึงคำกล่าวขานไปนะครับนั้นแล้วที่สำคัญนั้นในขณะที่ทำพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลไปเรื่อยๆนะครับนะต้องบอกก่อนนะครับนะว่าเหรียญเนื้อทองแดงแช่น้ำมนต์คือเหรียญทั้งหมดที่เป็นเนื้อทองแดงถูกนำไปแช่ในน้ำมนต์แล้วก็ทำพิธีพุทธาภิเษกรวมไปถึงเหรียญเนื้อนวะบางส่วนนะครับนะได้ลงนำมาแช่น้ำมนต์ด้วยนะและทำพิธีพุทธาภิเษกไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะเกิดเสียงดังลั่นเปี้ยนะครับนะก็ทำพิธีพุทธาภิเษกต่อไปเรื่อยๆนะพอเสร็จพุทธาภิเษกเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะก็นำเหรียญออกมาผลปรากฏว่ามีเหรียญจำนวนหนึ่งนะราวๆประมาณสัก20เหรียญนะเกิดรอยแตกร้าวทั้งที่ก่อนที่จะทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญสวยงามออกมาไม่มีรอยแตกร้าวนะครับในส่วนนั้นที่มีรอยแตกร้าวจำนวนหนึ่งเป็นเนื้อนวะที่ใส่เข้าไปเพียงแค่ไม่กี่เหรียญและอีกจำนวนหนึ่งนะก็เป็นเนื้อทองแดงนะเท่ากับว่าเหรียญรุ่นนี้นะมีเหรียญบล็อกแตกด้วยจะบอกว่าบล็อกแตกก็ได้นะเพราะว่าเขาจะเรียกกันเป็นคำนิยามว่าเหรียญบล็อกแตกแต่เหรียญเนี้ยเกิดแตกขึ้นในพิธีนะไม่ได้เกิดแตกในขณะที่กำลังปั๊มเหรียญออกมาแต่แตกลั่นเปี้ยในมนต์พิธีที่กำลังทำพิธีพุทธาภิเษกอยู่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวอัศจรรย์นะที่เกิดขึ้นนะและเป็นรุ่นที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนะเพราะพิธีพุทธาภิเษกดีแล้วตอนนี้ก็มีประสบการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆนะดั่งคำโบราณที่เขาว่านะผู้ใดศรัทธาในพระพรหมเชื่อถือตั้งมั่นยึดมั่นในพระพรหมหรือผู้ใดที่มีพระพรหมพกพาติดตัวนะไม่ว่าจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดชีวิตจะไม่ตกอับและอับจน เพราะพระพรหมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา นะครับนะก็ถือว่าเป็นเคสของคนโบราณที่นะบอกเล่าต่อๆกันมาว่าถ้าผู้ใดมีพระพรหมไว้ก็จะดีนะครับนะเราก็เชื่อถึงเรื่องพลัง พุทธ เชื่อถึงเรื่องพลังพุทธคุณนะว่าถ้าเราบูชาพระพรหมเนี่ยเราจะได้นะรับนะพลังพุทธคุณนะเกี่ยวกับเรื่องราวของ ความเจริญรุ่งเรืองนะในหน้าที่การงานนะครับนะในหน้าที่การงานไม่ว่าจะไปทำงานแห่งหนตำบลไหนก็แล้วแต่นะก็จะมีความประสบความสำเร็จนะความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าก้าวกระโดดในหน้าที่การงานนะครับนะแล้วก็เรื่องบันดาลโชคโภคทรัพย์นะครับนะสำหรับพระพรหมนะแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลก็ถือว่าเป็นความมงคลนะสูงสุดนะของศิษยานุศิษย์นะหลวงพ่อกวยชุตินทโลอยู่แล้วนะนี่ก็คือเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับนะเรื่องราวต่างๆในหลายๆแง่มุมที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ นะครับนั้นเราก็มาเรียนรู้ไปในคลิปวิดีโอนี้ละกันนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นละกันนะที่เป็นวาระพิธีใหญ่และรูปแบบพิมพ์แบบนี้จัดสร้างเพียงแค่ครั้งแรกและครั้งเดียวและยังไม่มีการทำซ้ำอีกเลยนะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2555 นะครับโดยวัดโฆสิตารามเองถ้าเราดูถึงจำนวนเนื้อก็ตกรวมๆแล้วก็จะเฉลี่ยอยู่สร้างอยู่สักประมาณ 10,000 นิดๆเองนะครับนะเพราะว่าจะเยอะที่สุดก็คือเนื้อทองแดงเนาะ 11,700 องค์นะครับนะเนื้ออื่นก็น้อยมากนะครับนะก็ตกแล้วหมื่นนิดๆถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ มีจำนวนการสร้างที่ไม่มากนะเมื่อเปรียบเทียบกับศิษยานุศิษย์ณปัจจุบันนี้ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะที่ทางช่อง100เรื่องพุทธคุณของเรานะอยากจะนำเสนอเพราะมีเรื่องราวอัศจรรย์เยอะจริงๆนะใครมีข้อมูลอะไรนะอยากจะมาแนะนำเราเพิ่มเติมนะก็สามารถนะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยหรือเข้าไปพูดคุยกับเราในไลฟ์สดหรือจะทักเข้ามาหาเรานะครับนะพูดคุยนะเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ที่ท่านเจอนะหรือว่าจะมาฝากประสบการณ์หรือว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรที่เจอนะครับนะก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับนะยกเว้นนะการเช็ควัตถุมงคลนะทางเราไม่ได้รับเช็ควัตถุมงคลนะครับพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็ติดต่อมาได้เลยที่ ID Line FJP441